หลุยกับแม่ค่ะ อันดับแรกก็ต้องกราบขอบพระคุณแม่หญิงมากๆนะคะสำหรับมะม่วงให้น้องช้าง มะม่วงกำลังสุกค่ะแม่สุกบ้างแล้วก็ยังไม่สุกบ้าง เดี๋ยววันนี้เราเอามาไปฝากพี่หลุยกัน มาดูว่าพี่หลุยได้กินมะม่วงจะมีหน้าตาเป็นยังไงนะคะแม่แม่ พี่ควานมาแล้ว
ครับเอามะม่วงมาให้ครับ
ไปดู
เอาเอาเอาเองเอา เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน สวัสดีครับผม สวัสดีครับ โอ้ยอร่อยไหมลูก อร่อยไหมครับ
แบบว่า
อร่อยไหมเดี๋ยวพ่อจ๋าหั่นให้
แม่เสลียง แม่เสลียงจ้าเดี๋ยว เดี๋ยวกัน
พี่หลุยสวัสดีแม่แม่แล้ว สวัสดีครับ ขอบคุณแม่หญิงมากๆครับสำหรับ มะม่วงหวานๆให้พี่หลุยกับแม่ อร่อยไหมลูก อร่อยไหมครับ
ดูตอนไงพูด
เดี๋ยวว่าจะหั่นให้
อันนี้แม่เสลียงต้องตอนใหญ่ อ่ะไปหาพี่จูไหมไปไหม
หาพี่จูไหม
ฮะ พี่จูบ้านพี่จูมีของกินเยอะนะ บ้านจูมีของเยอะ มีมะม่วงมีฟักทองให้บ้านจูหน่อยมีไหม มีไหม
อร่อยไหมลูก
ให้หอมก่อน ให้หอมก่อนหอมมือก่อน
ทำไมตุ๊ตะจังเลยเนี่ยฮะ
ให้หอมก่อนเลยให้หอมก่อน
ทำไมตุ๊ตะจังเลย
ให้หอมก่อน หอมก่อนหอมก่อนจุ๊บจุ๊บ หอม
จุ๊บเร็ว
หอมก่อนหอมก่อน
<laughs> อร่อยจังเลยครับ
หอมก่อน หอมก่อนหอมก่อน ว้าว หอมที่สุดในโลก
หอมที่สุดในโลกเลย เดี๋ยวพ่อจ๋าหั่นให้อีก เดี๋ยวที่เหลือให้พี่ควานมาป้อนนะลูก
อ่ะแม่จะเลี้ยงมาเลยจ้าแม่ตีก่อน
โอ้ยจ้าด้วย
มือไม้อ่อนกว่าแม่นะแม่ไม่วาย
มือไม้อ่อนของแม่วายอีกนะ อร่อยไหมลูก อร่อยไหมครับ พี่ควานยังตัดหญ้าอยู่นะคะแม่แม่
บุกเองเลยวันนี้
พี่ควานเอาพ่อจ๋าผ่าเร็วๆหน่อย ผ่าเร็วๆหน่อยสิ อร่อยไหมลูก อุ้ย อุ้ย อร่อยเลย ป้าจ๋าหั่นให้อีก อุ้ยน่ากินจังเลยมะม่วงเนี่ย น่ากินจังเลย
เอามาแสดงอ่ะ
เดี๋ยวหั่นให้ อร่อยไหมลูก ค่ะ ใจเย็นๆค่ะ โอ้ยร่วง ร่วง ร่วงเหรอลูก อร่อยไหมลูก
อันนี้มันจะแย่งลูกเลยเห็นไหมเนี่ยก็มาแย่งลูก
ไม่แย่งลูกเลย
เออมันเหมือนไม่ว่า
อร่อยไหมคะแม่เสลียง ร่วงเหรอลูก โอ้ยมันร่วง กินหน้าอร่อยแท้พี่หลุยฮะ อร่อยไหมลูก ขอบคุณแม่หญิงมากๆครับ ที่เมตตา มะม่วงมาให้พี่หลุยกับแม่ด้วย แล้วก็ยายๆด้วย อร่อยไหมคะ โอ้ย ปากมอมเลยอ่ะ กลัว หนูกลัวกันสั่นแล้วลูก ท้องไข่ย้วยๆนะฮะ ท้องไข่ย้วยๆเนี่ย
ยาย
ยายหลุย
นะครับ โอ้ตอนนั้นยายหลุย
คุณยาย อร่อยไหมลูก
อายุสี่สิบห้าใช่ไหมครับ
พ่อยายหลุยก็ ลูกของ
อ๋อ
ตอนนั้นน่ะ
ลูกของคุณยายนี่เหรอหรือลูกคนไหน
ลูกของคุณยาย
อ๋อลูกของคุณยายที่สี่สิบห้านี่เนาะ
เป็นพี่น้องกับตัวนี้
อ๋อ
เป็นพี่น้องกับตัวนี้แล้วก็มันก็ทับเอง จะขอตัวก่อนนะ
ครับครับ เดี๋ยวผมป้อนนี่กลับไปแล้ว
ยื้อให้คุณแม่หน่อย อร่อยไหมลูก อร่อยไหมเอ่ย อร่อยไหมคะ โอ้ยเอาอีกหน่อยพ่อ
โอ้ย
พ่อจ๋าเร็วๆหน่อย
ไอ้หอมแน่เท่านึง
ให้หอมก่อน ให้หอมแก้มก่อน ให้หอมแก้มก่อน
หอมเลยหอม หอมแก้มไป
<laughs> แม่บอกว่าเอาอีกหน่อย เอาอีกหน่อย แม่เอาเป็นลูกเลย
ให้แม่ก่อนเนาะ หอมมีกันหนึ่ง
หอมหน่อย
หอมมีกันหอมมีกันหอมมีกัน้
โอ ย หมี
ไหนดี
อร่อยไหมลูก โอ้ยดู หันไม่ทันใจนะคะแม่ ควานแบงค์ผาไม่ทันใจ จะเอาอีก โอ้ยจะเอาอีก จะเอาอีกอ่าเอาอีกหน่อย
พอแล้วลูกสุดท้าย
เดี๋ยวไว้ให้พี่ควานมาป้อนด้วยนะลูกนะ
อืม
โอเคไหมลูก แม่จ๋าว่าหนูควรกินประมาณไหนแม่จ๋าไม่รู้
ไม่ใช่ไงเพราะว่าเขาไม่ค่อยได้กินแบบ
เดี๋ยว
ไม่ใช่ว่าไม่ค่อยได้กินนะผมไม่รู้ว่าพี่กรณ์แบบ
เขาให้กินปริมาณเท่าไหน บางเชือกเขาก็กินไม่เท่ากัน
โอ้ย
เดี๋ยวจะจุดๆเอาเดี๋ยวที่เหลือให้พี่ควานมาป้อนเนาะ
เดี๋ยวจุดจุด อ่ะ
เอามาโอเคไหมลูก โอ
พอ้
ย จะเอาอีก
พอแล้วพอแล้วมาพี่มาพี่ เดี๋ยวกินเป็นลูกแหละแล้ว
พอแล้วลูก ดูสิ
การค่ายผมนี่มาพอแล้ว
ดูสิ พอแล้วนะ
พี่ควานเขาไปให้คุณยายไปหาคุณยายดีกว่าเดี๋ยวคุณยายกำลังกิน
บ๊ายบายนะลูก บ๊ายบาย ขอบคุณแม่หญิงมากๆครับ แล้วก็ขอขอบคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ที่พิเศษ
พอถึงได้
มะม่วงมาให้น้องหลุยขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงร่ำร่ำรวยๆครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย พี่ควานไม่อยู่ บ๊ายบายเร็ว บ๊ายบาย บ๊ายบายแล้วลูก บ๊ายบายครับ